หัวข้อต่อไปนะคะคือเรื่องการต่อวงจรไฟฟ้าเนาะเป็นวงจรไฟฟ้ากระแสตรงนะคะ วงจรไฟฟ้ากระแสตรงก็จะมีหน้าตาอย่างที่บอกไป เนาะมีตัว R มีตัวแรงเคลื่อนไฟฟ้า E หรือ epsilon แล้วก็มีประจุได้ด้วยเราเรียนประจุไป ครั้งที่แล้วนะคะบทที่แล้วเรื่องประจุไฟฟ้า สัญลักษณ์ที่ใช้สำหรับตัวเก็บประจุ ในที่นี้ก็คือเป็นคู่2อันที่ยาวเท่ากันอันนี้คือตัว C คือตัวเก็บประจุแต่ถ้าเกิดว่าเป็น ยาวอันสั้นอันอันนี้คือแรงเคลื่อนไฟฟ้า นะคะแล้วตัวต้านทานคือหน้าตาอย่างนี้ หยักๆนี่ตัวต้านทานก็สามารถนำเอามาประกอบเป็นวงจรไฟฟ้าให้ครบวงจรได้เนาะ ทีนี้ เรียนกันต่อวงจรมีแบบไหนบ้างก็จะมีแบบอนุกรมกับแบบขนานแบบอนุกรมภาษาอังกฤษเรียกว่า series ต่อแบบอนุกรมหรือ series ถ้าต่อแบบขนาน ภาษาอังกฤษเรียกว่า parallel แล้วมันต่างกันยังไงล่ะคะสองอันนี้ เขียนถูกเปล่าไม่รู้ parallel อ่ะ parallel นะคะกับ series เนาะอนุกรมก็คือต่อกันไปเรื่อยๆเป็นเส้นตรงเดียวกัน ไม่มีการแยกสมมุติต่อตัว R ต่อ series ก็คือต่ออย่างนี้ต่ออนุกรมต่อกันไปเรื่อยๆขั้วต่อขั้วต่อขั้วไปเรื่อยๆเป็นเส้นตรงเส้นเดียวไม่มีทางแยกแต่ถ้าแบบขนานเป็นไงมันจะมีการ จอยขากัน อย่างนี้ อันนี้คือต่อแบบขนาน นี่ ก็จะเห็นว่าจุดนี้กับจุดนี้ มันคือจุดเดียวกันกับจุดนี้และจุดนี้แล้วก็จุดนี้แล้วก็จุดนี้ทันไหมเอ่ยนี่คือต่อแบบขนานแต่ถ้าต่อแบบอนุกรมไม่มีจุดไหนเป็นจุดเดียวกันเลยต่อกันไปเรื่อยๆนะคะ อ่ะทีนี้ต่ออนุกรมมันก็คืออะไรกระแสไหล หลักการคือของเคอร์ชอฟคือกระแสไหลเข้าเท่ากับกระแสไหลออกแต่ละจุดเพราะฉะนั้นอันเนี้ยมีเส้นทางเดียวให้กระแสไหลกระแสก็ไหลปรื๊ดยาวหมดเลยใช่ไหมอนุกรมคือกระแสจะต้องเท่ากันทุกตัว I เท่ากันทุกตัว I ผ่านเท่ากันทันไหม พอ I ผ่านเท่ากันปุ๊บอนุกรมเกิดอะไรขึ้น ก็จะได้ว่า V ความต่างศักย์ใช่ไหม V 1บวก V 2บวก V 3จะเท่ากับ V ทั้งหมดทันไหมโดยที่ความต่างศักย์ตัวแรกคือ V 1ตัวนี้อันนี้คือ V 2และอันนี้คือ V 3 V รวมก็คือตั้งแต่ต้นถึงปลาย ทันไหมคะ แล้ว V 1คืออะไรล่ะก็คือ I คูณ R 1 นะอันนี้คือ R1 ตัวนี้คือ R2 ตัวนี้คือ R3 บวกด้วย I คูณ R2 บวกด้วย I คูณ R3 V ทั้งหมดก็คือ I ซึ่ง I ตัวเนี้ยตัวเดียวกัน คูณ R นั่นเองทันไหมเพราะฉะนั้นเราก็จะได้ว่าเอา I ตัดกันทั้งหมด R รวมของเรา ในกรณีอนุกรมคืออะไรนั่นเอง คือ R1 บวก R2 บวก R3 นั่นเองบวกกันได้เลยอันนี้คือกรณีอนุกรม นะคะ แต่กรณีขนานสำหรับตัว R ล่ะ อะไรเท่ากัน หลักๆคือจุด นี้กับจุดนี้กับจุดนี้เป็นจุดเดียวกันและจุดสีน้ำเงินก็เป็นจุดเดียวกันเพราะฉะนั้นจะได้ว่าความต่างศักย์ที่คร่อมตัว R มันเท่ากันนะ ใช่ไหมจะได้ว่า V1 V2 V3 เนี่ยมันเท่ากัน สำหรับขนาน V1 เท่ากับ V2 เท่ากับ V3 เท่ากับ V เพราะฉะนั้นกรณีขนานนี่คือ V เท่ากันทั้งหมด ทันไหม เพราะมันเป็นจุดเดียวกันไง V1 ก็คือ VA ลบ VB V2 ก็คือ VC ลบ VD V3 ก็คืออะไร A B C D E แล้วก็ F แต่ว่า A C E มันเป็นจุดเดียวกัน B D F มันเป็นจุดเดียวกันก็จะได้ว่าความต่างศักย์มันเท่ากันนั่นเอง ทีนี้กระแสล่ะกระแสเป็นไงเข้ามาอาจจะเป็น I แต่แยกออกไปก็จะเป็น I1 I2 I3 ใช่ไหม อันนี้ก็เป็น I1 อันนี้ก็เป็น I2 อันนี้ก็เป็น I3 โดยที่แต่ละตัวคือ R1 R2 R3 เป็น R ใหญ่ก็ได้อะ เพราะฉะนั้นเราจะได้ว่ากระแสรวมจะต้องเท่ากันถูกไหมกระแสเข้าเท่ากับกระแสออกกระแสเข้าคือ I กระแสออกคือ I1 ออกไป I2 ออกไป I3 กระแสที่จุด C อ่ะถ้าเราดูที่จุด C มันจะมี I1 เข้าI เข้า I1 ออกไปข้างบน I2 ออกไปทางขวา I3 ลงมาทางซ้ายเพราะฉะนั้นเราจะได้ว่า I ทั้งหมดเท่ากับ I1 บวก I2 บวก I3 ทันไหมคะนี่คือกระแสรวมมันจะต้องเท่ากับ I1 บวก I2 บวก I3 ทีนี้ I เท่ากับเท่าไหร่ล่ะ I ก็คือ V ส่วน R นั่นเองก็จะได้เป็น V ส่วน R รวมใช่ไหม V รวมส่วน R รวม เท่ากับ V1 ส่วน R1 บวกด้วย V2 ส่วน R2 บวกด้วย V3 ส่วน R3 ซึ่งตัวนี้ V1 เท่ากับ V2 เท่ากับ V3 เท่ากับ V รวมเพราะฉะนั้นตัวข้างบนตัดกันได้หมดเลยถูกไหมก็จะเหลือแค่1ส่วน R รวม เท่ากับ1ส่วน R1 บวก1ส่วน R2 บวก1ส่วน R3 นั่นเองเพราะฉะนั้นถ้าเป็นกรณีขนาน R รวมก็คือประพฤติตามนี้ถ้ามีมากกว่า3ตัวก็บวกไปเรื่อยๆอันนี้ก็บวกไปได้เรื่อยๆมากกว่า3ตัวนะคะอันนี้ก็คือวิธีคำนวณแบบอนุกรมและแบบขนานสำหรับตัว R เนาะถ้าต่อวงจรกันนี่ยังไม่ครบวงจรนะนี่แค่แบบคิดรวมว่าเอ๊ะถ้าวงจรมันซับซ้อนมากๆมีหลายๆตัว มันก็ต้องมารวมกันอย่างนี้ก่อนนะคะ เหมือนกันกับกรณี C เดี๋ยวเรามาดูตัวเก็บประจุกันว่าถ้าต่อแบบตัวเก็บประจุเป็นยังไงนะคะ C ก็จะมีแบบอนุกรมกับแบบขนาน C1 C2 แล้วก็ C3 ใช่ไหม อันนี้คือแบบอนุกรมสำหรับตัว C อ่ะอนุกรม อะไรเท่าทีนี้ จะได้ว่า Q เท่ากันนะ เพราะว่าอันนี้ก็จะมี Q1 Q2 Q3 อนุกรมก็คือ Q เท่ากับ Q1 เท่ากับ Q2 เท่ากับ Q3 นั่นเอง แล้วทีนี้เรารู้ว่า Q เท่ากับ CV ใช่ไหม Q1 ก็เท่ากับ C1 V1 Q2 ก็เท่ากับ C2 V2 Q3 ก็เท่ากับ C3 V3 ใช่ไหมคะ โดยที่เรารู้ว่ามันต่อกันแบบ อนุกรมเนี่ย แต่ละตัวมี V1 V2 V3 ไม่เท่ากันนะ จะได้ว่า V รวมคืออะไร V รวมเท่ากับ V1 บวก V2 บวก V3 ใช่ป่ะ V รวมก็คือตกคอม3ตัวก็ค่อยๆบวกกันไปเรื่อยๆ ทีนี้ จากสมการนั้น Q2 ก็เท่ากับ C2 V2 Q3 ก็เท่ากับ C3 V3 เราก็ได้ว่า V รวมคืออะไร ก็คือ Q รวม หารด้วย C รวม ทันไหม Q เท่ากับ CV V ก็เท่ากับ Q ส่วน C นั่นเอง ทีนี้ V1 ก็คืออะไรล่ะ ก็คือ Q1 ส่วน C1 บวกด้วย Q2 ส่วน C2 บวกด้วย Q3 ส่วน C3 แต่ว่า Q เราเท่ากันหมด หลักๆ อนุกรมเนี่ย Q เท่า Q ก็เทียบเท่ากับ I นั่นแหละ ใช่ไหม Q ก็คือ I คูณ T เพราะฉะนั้น Q อนุกรมคือ Q เท่าหรือ I เท่า ถ้าขนานคือ V เท่านะคะ Q เท่าปุ๊บ Q ก็ตัดกันได้หมด ก็จะเหลือว่า 1 ส่วน C รวม เท่ากับ 1 ส่วน C1 บวก 1 ส่วน C2 บวก 1 ส่วน C3 ถ้ามีมากกว่านั้นก็บวกไปเรื่อยๆ อันนี้คืออนุกรมของ C จะเห็นว่าตรงกันข้ามกับตัว R ตะกี้ R บวกกันได้เลยเนาะ แต่ถ้าเกิดว่าเป็นขนาน R ต้องบวกกันแบบส่วนกลับ แต่อันนี้อนุกรม C บวกกันแบบส่วนกลับ แล้วถ้าขนานล่ะ ขนานก็เหมือนกัน ขนานคือ V เท่า ถูกไหม ขนานคือต่ออย่างนี้ 3 อัน C1 C2 C3 แล้วต่อแฉก แกนกันอย่างนี้ แชร์จุดกัน V เท่าก็คืออะไร V ก็คือ V1 V2 V3 เท่ากับ V แต่ I หรือ Q Q มันต้องกระจายถูกไหม ใช้หลักการเรื่องกระแส Q กับ I คือตัวเดียวกัน จะได้ว่า Q รวม เท่ากับ Q1 บวก Q2 บวก Q3 สำหรับกรณีขนานนะคะ โดยที่ Q ก็คือ CV ก็ได้ C คูณ V ทั้งหมด C รวม V รวมจะเท่ากับ C1 V1 บวก C2 V2 บวก C3 V3 แต่ V มันเท่ากัน เพราะฉะนั้น V ตัดกันได้เลย ก็จะได้ว่า C รวมก็คือ C1 บวก C2 บวก C3 นั่นเอง ถ้ามีมากกว่า 3 ตัวก็บวกไปเรื่อยๆ ก็จะเห็นว่าสำหรับกรณีขนานเนี่ยตัวเก็บประจุคือ C จะต้องรวมกันได้เลย แต่ถ้ากรณีอนุกรม C จะต้องรวมกันแบบส่วนกลับนะคะ ก็ต่างกันกลับกันกับเคส R เนาะ หลักๆมันพิสูจน์มาจากหลักการนี้ ขนานก็ voltage ความต่างศักย์เท่ากันทุกตัว แต่ถ้าเกิดอนุกรมก็คือ Q เท่ากันทุกตัว หรือ I เท่ากันทุกตัวนั่นเองนะคะ นี่คือกรณีตัวเก็บประจุ แล้วก็ตัวความต้านทานเรียนไปแล้ว ตัวสุดท้ายคือเรื่องของ แบตเตอรี่ แรงเคลื่อนไฟฟ้าอะแบตเตอรี่บางทีก็ไม่ได้ต่อตัวเดียวใช่ไหมก็มีหลายตัวได้ ถ้าเอาแบตเตอรี่มาต่อกันหลาย ๆ ตัวเกิดอะไรขึ้น ถ้าแบตเตอรี่ไม่มีความต้านทานภายใน ก็ง่ายเลย คือไง ถ้าต่ออนุกรม แบตเตอรี่ ถ้าต่อแบบอนุกรม ก็คือเอา voltage มาบวกกันได้เลย ต่อขั้วเดียวกันอย่างนี้นะ ก็บวกกันได้เลย ก็จะเป็น epsilon รวมเท่ากับ epsilon 1บวก epsilon 2บวก epsilon 3แต่ถ้ามันต่อกลับขั้วล่ะคะ มีการต่อกลับขั้วได้ใช่ไหม อาจจะเป็นอย่างนี้ อ่ะ อันนี้เป็น 1 อันนี้เป็น 2 อันนี้เป็น 3 กรณีที่2 epsilon รวมก็จะเป็นเท่าไหร่ epsilon 1ลบ epsilon 2ลบ epsilon 3มันกลับขั้วใช่ไหมคุณก็ตั้งสิว่าให้ข้างไหนเป็นบวกเป็นลบนะคะ ก็แล้วแต่ ก็จะได้ว่าสุดท้ายแล้วมันออกมาได้ผลรวมเท่าไหร่ รวมกัน แบบหักล้างกันได้ แล้วถ้ามันมีตัวต้านทานภายในล่ะคะ อ่ะ มีตัวต้านทานภายในก็คือแต่ละตัวมีเท่าไหร่อ่ะ epsilon 1 R1 อ่ะสมมติมันก็มียึกๆข้างหลังขอไม่เขียนสัญลักษณ์ละกัน มันรวมกันอยู่ในนั้นเลยอะ หรือจะแยกก็ได้อย่างเงี้ยอ่ะมียึกๆเล็กๆนิดหนึ่ง R2 R3 อย่างนี้ epsilon 2 epsilon 3 อย่างนี้ ก็จะได้เหมือนเดิม epsilon ก็คือบวกกัน ถ้ามันขั้วเดียวกัน epsilon เท่ากับ epsilon 1บวก epsilon 2บวก epsilon 3ส่วนความต้านทานภายในก็แยกออกมา R รวมภายในก็คือ R1 บวก R2 บวก R3 นั่นเอง กรณีข้างบนก็เหมือนกันนะคะ นี่คือวิธีการต่อแบบอนุกรม ส่วนขนานล่ะขนานเนี่ย ส่วนใหญ่แล้วก็คือ epsilon 1 epsilon 2 epsilon 3 จะเท่ากันหมด เนาะ ต่ออย่างนี้ ก็จะได้ว่า epsilon รวม ก็เท่ากับ epsilon 1เท่ากับ epsilon 2เท่ากับ epsilon 3 voltage เท่ากันแชร์จุดกันนะคะ ถ้ากรณีมี r เล็กๆ r1 r2 r3 ก็จะได้ r รวมเป็นเท่าไหร่ก็บวกกันแบบขนาน ก็จะได้1ส่วน r1 1ส่วน r รวมเท่ากับ1ส่วน r1 บวกด้วย1ส่วน r2 บวกด้วย1ส่วน r3 แต่ส่วนใหญ่เคสอย่างเงี้ยจะเป็นกรณี identical identical คืออะไรคือ3แบตเตอรี่3ตัวเหมือนกันเดะเลยก็คือ r1 เท่ากับ r2 เท่ากับ r3 เพราะฉะนั้น r รวม ก็จะเท่ากับ r ตัวเดียว หารด้วยจำนวนแบตเตอรี่จำนวนก้อนหารด้วย n มันก็คือมาจากสมการขนานนี่แหละจะได้ r รวมเท่ากับ r 1ตัวหารด้วยจำนวนแบตเตอรี่จำนวนก้อนถ้ามี3ก้อนก็เป็น r ส่วน3ถ้ามี4ก้อนก็เป็น r ส่วน4อันนี้ก็คือหลักการของการต่อแบตเตอรี่แบบอนุกรมและขนานนะคะ r ก็คิดเหมือนหลักการที่เราคิดไป r ตะกี้นั่นแหละหลักการเดียวกัน เนาะ ถ้าตรงเนี้ยเคสอนุกรมบอกว่ามัน identical มันเหมือนกันแบตเตอรี่ทุกก้อนเหมือนกันมันก็แค่คูณ3เข้าไปนั่นเองมี3ก้อนอันนี้ก็จะเป็น3 epsilon อันนี้มี3ก้อนก็จะเป็น 3r นะคะแต่ถ้ามันไม่ identical ก็บวกลบกันได้ปกติเนาะอันนี้ก็คือการรวมแบตเตอรี่การรวมตัวต้านทานการรวมC นะคะ ทีนี้ถ้าต่อครบวงจรล่ะ มันก็จะเป็นเรื่องกฎของเคอร์ชอฟและเดี๋ยวค่อยไปเรียนกฎเคอร์ชอฟกันอีกรอบครบวงจรปุ๊บดูหลักการยังไงดู I กระแสวนทางไหน พลังงานเป็นยังไงมากขึ้นหรือน้อยลงจะต้องบวก voltage หรือไปลบความต่างศักย์ออกหรือยังไงนะคะเดี๋ยวไปดูกัน